สวยประหยัดต้อง2คันนี้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มองหาอัลติสมือ2ไว้ใช้งานอยู่นะคะต้องบอกเลยว่า2คันนี้ไม่ควรพลาดเลย คันแรกสีขาวตัวนี้เป็นตัว 1.8 Sport ค่ะคุณพี่จ๋าเป็นตัวน้ำมันล้วนปี 23 ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะและคันสีดำค่ะเป็นตัว 1.8 Hybrid รุ่น High นะคะ2คันนี้มีความน่าใช้งานขนาดไหนบ้าง หรือใครกำลังมองหารถมือ 2 ไว้ใช้งานนะคะแนะนำเลยไม่ควรพลาด 2 คันนี้ มีทั้งตัวน้ำมันล้วนและตัวไฮบริดนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดทั้ง2คันได้เลยว่ามีความน่าใช้งานขนาดไหนบ้างไปรับชมในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะวันนี้กลับมาเจอกับนุชอีกแล้วนะคะในช่องอัลติสมือสองนะคะกับนุชเพชรยนต์ค่ะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะที่สำนักงานใหญ่นะคะอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มินบุรีกรุงเทพนั่นเองนะคะ วันนี้มีอัปเดตรถนะคะเป็นตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะสำหรับตัวใหม่แล้ว นะคะกับ Toyota Corolla Altis นะคะเป็นตัว 1.8 นะคะเป็นตัวทั้งไฮบริดแล้วก็น้ำมันล้วน มาให้ชม 2 แบบเลยชอบแบบไหนจัดได้เลยค่ะพี่ๆจ๋าคันนี้ ต้องบอกเลยนะคะว่ารถสวยและน่าใช้มากๆเลยสำหรับ Toyota Altis ของเขา ดีไซน์ออกมาได้ดูโฉบเฉียบและก็ดูสปอร์ตดูล้ำสมัยยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มองหารถ Altis มือ 2 ไว้ใช้งานราคาที่คุ้มค่านะคะ หรือว่าเป็นรถใช้งานอึดถึกทน จัดได้เลยค่ะ 2 คันนี้นุชมีมาให้เลือก 2 แบบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะในส่วนของคันแรกกันเลยสำหรับตัวนี้ได้เป็นสีขาวเลยนะคะสำหรับตัวนี้จะได้เป็นตัวน้ำมันล้วนเป็นตัว 1.8 Sport นั่นเองค่ะ คุณพี่จ๋าเป็นรถปี 2023 สีขาวสวยๆเลย บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันได้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการด้วยค่ะ คันนี้สภาพสวยเกรด A 649,000 บาท ไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นค่ะสำหรับตัวนี้นะถือได้เลยว่าออปชั่นฟังก์ชันของเขาให้มาเนี่ยค่อนข้างจัดเต็มด้วยนะคะเรามาเริ่มดูในส่วนของรายละเอียดด้านหน้ากันก่อน ตัวนี้นะคะดีไซน์ด้วยกระจังด้านหน้าเป็นสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime running light ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเลยนะคะเหลี่ยมสันตัวรถอยู่สภาพสวยเกรด A แน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้ถือได้เลยว่าใช้งานดีมากๆ และเป็นเครื่อง 1.8 นะคะและในส่วนของรายละเอียดตัวแม็กคันนี้ก็ได้เป็นแม็กลายสปอร์ตจากโรงงานมาให้แล้วเรียบร้อยรอๆแบบนี้เลย ไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทอีกด้วยแม็กเดิมโรงงานสภาพสวยเกรด A เช่นเดียวกันนะคะดอกยางปี 24 ทั้ง 4 เส้นแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรามีการสปาทำความสะอาดให้ 1 รอบเนี่ยต้องขอย้ำเลยว่ารถเพิ่งรับเข้าร้านมา มาให้ชมตัวบอดี้โครงสร้างกันก่อนนะคะ ว่าสภาพที่เรารับเข้ามาเนี่ยสวยน่าใช้แค่ไหนบ้างนะคะเหลี่ยมสันตัวรถสีขาวมุกสภาพสวยแบบนี้เลย มาพร้อมฟังก์ชันที่มีมาให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอทัชสกรีนกล้องถอยหลังนะ มีมาให้ครบเลยคันนี้พวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้านคนขับมีมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวเสาบีนะคะ หัวน็อตเดิมโรงงานนะคะ โครงสร้างหลักเดิมๆ สภาพเกรด A แน่นอนนะคะ ฟังก์ชันของเขาถือได้เลยว่ามีมาให้ค่อนข้างครบนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มองหาอยู่นะคะ ก็ไม่ควรพลาดอีกหนึ่งรุ่นเลยที่อยากแนะนำมากๆ คันนี้ไมล์ใช้งานอยู่ที่ 80,000 กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับตัวนี้ก็จะได้เป็นตัวน้ำมันล้วนนั่นเองเครื่อง 1.8 นะคะไมล์ 88,352 กิโลคือไมล์แท้โรงงานพวงมาลัย multifunction อยู่สภาพที่สมบูรณ์ไม่มีริ้วรอยช้ำ มาพร้อมจอทัชสกรีนนะคะกล้องถอยหลังนะคันนี้มีมาให้ครบเลย เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้อีกด้วยระบบ Air Auto นะคะเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้า อยู่สภาพที่สมบูรณ์ได้เป็นรถใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในตัวรถถือว่าเดิมโรงงานเลยนะคะ ตัวรถไม่มีช้ำสะอาดสะอ้านเดิมโรงงานสวยๆนะคะ ราคาขายอยู่เพียงแค่ 649,000 บาทเท่านั้นเลยผ่อนต่อเดือนแค่ 11,000 นิดๆเท่านั้นนะคะ ได้รถแค่มือเดียวไปใช้งานอีกด้วยนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อหานุชได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่าง หรือไม่ก็แอดไลน์ได้เลยนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะพี่ๆจ๋านี่เลยนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารก็นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำเดิมนะคะ มีแอร์ตอนหลังมาให้มีที่วางแก้วพิงแขนมาให้ครบๆเลย ราคานี้ย่อมเยามากๆเลยนะ ต้องบอกเลยว่าไมล์แค่ 80,000 โลเท่านั้น บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันนะคะสำหรับตัวนี้กระจกรอบคันก็ได้เป็น part เดิมนะคะ โครงสร้างหลักเดิมและในส่วนของด้านหลังตัวรถก็เซ็นเซอร์มีมาให้กล้องถอยหลังมีมาให้ครบเลยไฟท้าย LED เดิมโรงงานอีกด้วย ห้องผู้โดยสารหรือว่าห้องเก็บสัมภาระคันนี้ดีไซน์มาได้กว้างแน่นอนนะคะพี่ๆจ๋า อ่ะเปิดขึ้นมานะฝาท้ายกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ที่เก็บสัมภาระแบบเดิมๆด้วยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดโครงสร้างด้านหลังก็ไม่มีการโดนชนนะคะ มาเลยสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้ มาดูในส่วนอุปกรณ์เสริมนะคะ มีมาให้ครบเหมือนกันนี่เลยนะคะสำหรับตัวดอกยางอะไหล่เดี๋ยวนุชหามาใส่เพิ่มให้ในวันปล่อยรถเนาะนะคะ อุปกรณ์แม่แรงถุงเครื่องมือนะคะคันนี้มีมาให้ครบเหมือนกันนะ ด้านล่างตัวรถไม่มีริ้วรอยน้ำท่วมหรือว่าพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะสภาพสวยแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าใครที่นะคะคิดที่จะไปซื้อป้ายแดงอยู่นะคะ หยุดดูคลิปนี้ได้เลยนุชจัดมาให้ชมแล้วนะคะสำหรับตัวนี้ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งคันนะสำหรับใครที่มองหารถใช้งานอึดถึกทน ได้เป็นตัวสปอร์ตดีไซน์ใหม่มาให้นะคะ ต้องแนะนำเลยอีกหนึ่งรุ่นคันนี้ค่ะ 1.8 Sport เนี่ยนะคะคันนี้ได้รถปี 2023 ไมล์ 88,000 กิโลรถมือเดียวประวัติศูนย์ด้วย 649,000 ผ่อนต่อเดือนแค่ 11,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ รถเกรด A ดอกเบี้ยสุดพิเศษเลยคันนี้อยู่ที่ 2.49%นะคะ ฝากไว้อีก 1 คันนะะมาดูคันถัดมาเลยค่ะ คุณพี่จ๋าน้องดำของเราเนี่ยนะคะคันนี้เป็นตัวไฮบริดหรือว่าตัว 2 ระบบนั่นเองค่ะคุณพี่จ๋าสำหรับตัวนี้นะคะจะได้เป็นตัว 1.8 Hybrid รุ่น High นะคะรถปี 2019 ค่ะ ราคา 599,000 ไมล์ใช้งาน 109,000 กิโลมือเดียวประวัติศูนย์เช่นเดียวกันได้เป็นรถหน่วยงานประจำการด้วยสำหรับตัวนี้ได้เป็นตัว 2 ระบบนะคะซึ่งประหยัดน้ำมันแน่ๆเลยนะใช้งานในเมืองถือว่าคล่องแคล่วหรือว่าออกต่างจังหวัดก็โคตรประหยัดกันไปนะดีไซน์ด้วยกระจังด้านหน้าโครเมียมนะคะมาพร้อมไฟเป็นสีฟ้าซึ่ง เอกลักษณ์ของตัวไฮบริดเขาอยู่แล้วนะคะแล้วก็โลโก้โตโยต้าเป็นสีฟ้าเดิม บอดี้สีดำเดิมโรงงานเหลี่ยมสันตัวรถอยู่สภาพสวยฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้ไม่มีริ้วรอยการโดนพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีมาให้แล้วสภาพสวยแบบนี้อีกด้วยค่ะคันนี้ราคา 599,000 นะคะผ่อนต่อเดือนแค่ 15,000 บาทเท่า 1,500 บาทเท่านั้นนะคะบอกได้เลยว่าเรทฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนสบายๆเลยและดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 2.49% เช่นเดียวกันนะคะถือว่าผ่อนต่อเดือนแค่ 1,500 บาทเนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะคะพี่ๆจ๋าได้รถแบบฟรีดาวน์ไปใช้งานสบายๆเลยมาพร้อมโป่งซุ้มล้ออยู่สภาพเดิมไม่มีประวัติพลิกคว่ำนะคะแม็กไรสปอร์ตเช่นเดียวกัน ยาง24ทั้ง4เส้นแล้วนะคะสำหรับตัวดอกยางไม่มีนะคะริ้วรอยการเบียดฟุตบาทเลย อยู่สภาพสวยนะคะโครงสร้างหลักเดิมโรงงานเหลี่ยมสันตัวรถหรือว่าตัวสีเนี่ยไม่มีผิดเพี้ยนนะคะสีเดิมโรงงานรอบคันกระจกมองข้างเป็นระบบพับไฟฟ้ามีมาให้แล้วสภาพสวยกระจกรอบคันก็ได้เป็น part เดิมนะคะมือเปิดได้เป็นสีโครเมียมอีกด้วยและเปิดเข้ามานะคะคันนี้ได้ในส่วนของรายละเอียดตัวเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะระบบแอร์ออโต้เนี่ยนะคะจอทัชสกรีนกล้องถอยหลังมีมาให้ครบเช่นเดียวกันแต่ตัวนี้นะข้อดีของเขาเลยคือตัวประหยัดน้ำมันแน่ๆค่ะพี่ๆจ๋าเพราะว่าเป็นตัวไฮบริดนะคะภายในตัวรถก็คือไม่มีช้ำเลยสภาพสวยเดิมๆแบบนี้นะคะในส่วนของรายละเอียดตัวเสาบีค่ะเห็นได้ชัดเลยน็อตเดิมโรงงานแผ่นเพจสีดำแบบนี้นะคะเห็นให้ชัดๆเลยอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานอีกด้วยนะคะภายในสวยเดิมน่าใช้และในส่วนของรายละเอียดนะคะผู้ห้องโดยสารด้านหลังคันนี้ก็มีมาให้เหมือนกันเลย เบาะหนังสีดำนะคะมีที่วางแก้วพิงแขนหรือว่าแอร์ตอนหลังมีมาให้ภายในกว้างๆเหมาะสำหรับลูกค้าที่ออกต่างจังหวัดบ่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องห้องผู้โดยสารกว้างขวางออปชั่นจัดเต็มหรือการอัตราสิ้นเปลืองของน้ำมันนั่นเองคันนี้ตอบโจทย์เลยและเป็นรถที่ใช้งานนะต้องบอกเลยว่าอัลติสอยู่คู่ใจคนไทยมาแบบยาวนานมากๆเลยก็ว่าได้แล้วยิ่งนะคะตอนนี้เขาปรับโฉมใหม่แล้วดูโฉบเฉี่ยวดูทันสมัยยิ่งขึ้นนะใครที่สนใจนะคะต้องรีบติดต่อหานุชได้เลยนะเพราะว่ารถ2คันนี้เป็นรถหน่วยงานทั้ง2คันเลยนะคะแล้วข้อดีของรถหน่วยงานนะพี่ๆจ๋าได้ไป เข้าตรวจสอบศูนย์ทุกยะการใช้งานนะคะเพราะฉะนั้นคุ้มแน่นอนไฟท้ายด้านหลังอยู่สภาพเดิมนะคะแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้2จุดสภาพสวยกระจกด้านหลังได้เป็น part เดิมอีกด้วยนะคะมาดูห้องผู้โดยสารห้องเก็บสัมภาระกันนิดนึงกว้างๆเหมือนกันสามารถเก็บสัมภาระได้จุกๆกันไปเลยแล้วก็นะคะคันนี้อะ ยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือมีมาให้ครบด้านหลังสภาพสวยแบบนี้เลยไม่มีช้ำแน่นอนค่ะพี่ๆจ๋าสนใจรีบติดต่อได้เลยนะที่เบอร์โทร 091 นะคะ 444 7982 นะ ติดต่อได้นะคะ เดินชมรถได้เลยนะ มาลองขับได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะอ่ะมาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ รอบคันกันกับตัวนี้นี่นะคะ กว้างๆพี่สะอาดสะอ้านเลยตัวเบาะไม่มีช้ำนะคะ โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันนะคะ เพราะว่าเราการันตีมาให้แล้วความสวยเดิมนะ คันนี้เราจัดมาให้ ฟังก์ชันด้านหน้าตัวรถมีมาให้ครบเลย เดี๋ยวพามาดูกันนะคะ สตาร์ทเครื่องโชว์นิดนึงนะคะ คุณพี่จ๋าคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของตัวนี่เลยเรือนไมล์แท้โรงงานไมล์ใช้งานอยู่ที่ 109,198 กิโลคือไมล์แท้เลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียง รับสายวางสายมีมาให้หมดแล้วนะคะ แล้วก็นี่เลยนะ มีในส่วนของรายละเอียดจอ touch screen navi ระบบนำทางมีมาให้ด้วยนะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วยระบบ Air Auto นะคะ แล้วก็นี่เลยเบรกตัวหัวเกียร์นะไม่มีช้ำแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะคะ ถือว่ามีมาให้โอ้ wireless charge มีมาให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ถือได้เลยว่าออปชันที่เขาให้มาค่อนข้างจัดเต็ม ปี 19 ราคา 599,000 ผ่อนต่อเดือนแค่ 1,500 บาทเท่านั้นเองนะคะ อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.49%ค่ะพี่จ๋าซึ่งได้บอกได้เลยว่า เป็นเต็นท์รถมือ 2 ที่ได้ดอกเบี้ยถูกสุดแล้วนะคะในตลาดรถมือ 2 ของเราตอนนี้นะคะ ที่เพชรยนต์เท่านั้นเลย และรถสวยเกรด A แน่นอนค่ะ คุณพี่รับประกันความสวยความเดิมมาให้แล้ว สนใจรายละเอียด 2 คันนี้ที่นุชพาชมแล้วนะคะสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าที่เบอร์โทร 091 นะคะ 444 7982 นุชเพชรยนต์นั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่อยากได้นะคะ ข้อมูลทั้งสองคันนี้เพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องนะ หรือว่าอยากดูภายในหน้าห้องเครื่องคันนี้ ก็สามารถสอบถามมาได้เลย เพราะว่าวันนี้นุชมีการอัปเดตเนาะจะได้ไม่ดูลึกขนาดนั้น แต่ว่าถ้าพี่ๆอยากดูลึกนะคะ ก็สามารถสอบถามนุชมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็รายละเอียดตัวรถให้ดูเพิ่มเติมนะคะสำหรับใครที่มองหารถไว้ใช้งานนะคะอึดถึกทนหรือว่า คุ้มค่านะคะ ดูเท่ดูสปอร์ตนะ แนะนำ2คันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ Toyota Corolla Altis นะคะ ตัวใหม่แล้วเรียบร้อยโฉม All New ตัว 1.8 Sport และตัว 1.8 Hybrid รุ่น High นั่นเอง สนใจ 2 คันนี้สอบถามรายละเอียดได้เลยเนี่ยนะคะที่เบอร์โทร 091 นะคะ 444 7982 หนวดเพชรยนต์ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องของนุชด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว รถ Altis มือ 2 เข้ามาใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ